กล้วย กล้วยบ้านกล้วยกล้วยเสาเอกนี่
ครับ
กล้วยเสาเอกเชื้ออย่างใหญ่น่ะนกกินหมดสองหวีแล้วนะควายละแม่
อย่าตัดค่อยๆอ่ะ
อืมต้องให้มันค่อยๆล้มทางนั้นมันจะหน่วยช้ำอ่ะอ่ะรับลงกล้วยลงกล้วยกล้วยเออนั่น ต้องตัดจังงั้นคันมันก็ช้ำหมดดิ อืมอืม ว้ายก็เลี้ยงไก่เขือย่าเลยไม่ได้คืนนะ
นี่ก็ดึงเป็น
เดี๋ยว เดี๋ยวทุกเราจะได้ไปวัดสักสองหวี กล้วยขวนเรือนเขาเรียกกล้วยขวนเรือนว้าย ย่างใส่เชื้อได้ไหมลูก ไปย่อยใส่เชื้อได้ก็สวยเลยไปเอาไป โอ้เชื้อเนาะ ก็ถือว่างามอยู่ดอกกล้วยขวนเรือนขนาดนี้ เออ มีหลายลูก ยางค่อยๆการย่อยใส่ปูนใส่พื้นน่ะ
เฮ้ย ได้แล้วเราก็นาน
ถ้ามีจักสี
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้าอ่ะ
เก้าหวีเออเก้าหน้าเก้าหลังสวยละสวยละเก้าหวี
มีลูกแฝดพร้อมเนี่ย ลูกแฝด
ก็ธรรมดาแหละกล้วย ลูกแบบแค่นั้นแหละ นกกินไป
นกกินหลายลูกนะ เจ็ดลูกนกกินเจ็ดลูก
ปล่อยมันเถอะให้มันกินได้มันก็หิวเนาะมันเห็น เหลืองมันก็หิวก็กินนั่นเด่นน่ะโอ้โหหน่วยงามเจ้น
นี่ออกเลย
รอยนกมาทำรังเนาะ
น้อยนก
ได้พันธุ์กล้วยนี้มาจากไหนอะแม่
กล้วยชาวบ้าน
กล้วยกล้วยกล้วยพุดนี่แหละว่านี่แหละ
เป็น
อืม
หลังใหญ่มันก่อมันมันต้นไหนวะนี่นะที่ปลูกดีลืมเลยเลยเลยระวัง เสาเอกเนี่ย ต้นนี่หรอกว่ามันต้นไหน
อืม ส่วนใหญ่เป็นกล้วยเสาเอกของบ้านนะครับ
อ่า
อืม นี่ของ ของบ้านบ้านเจมส์ใช่ไหม
ครับบ้านเจ
อ่าบ้านเจ
บ้านพน้อยครับ
อืม
เสาเอกบ้านพี่น้อย
บ้าน บ้านเสียน้อยขี้เมาเนี่ย
<laughs> งามกินเครือใหญ่สิ
บ้านเสียน้อยขี้เมา เครือใหญ่
เก้าหวีครับ
เก้าหวี
เก้าหวี ที่สองเจ
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมเจเข้ามาดูเจ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เจครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ